สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไป pitching กันนะครับผม โดยด้านขวาของผมนะครับผมจะเป็นคลิปวิดีโอที่ผม เดินออกกำลังกายนะครับผม โดยเดินจากระยะทางจากบ้านไปมอนะครับผม โดยคลิปทางขวาจะขึ้นตลอดเวลาครับผมครับผมตอนที่ผม pitching ดังนั้นไปเริ่ม pitching กันได้เลยครับผม เพื่อนๆเคยประสบปัญหาที่เพื่อนๆใส่เสื้อผ้าตัวเก่าหรือตัวใหม่ มันตึงเกินไปหรือเปล่า หรือออกกำลังกายเพียงเล็กน้อย หรือเดินไปเดินมาก็รู้สึกเหนื่อย ดังนั้นผมคิดว่าปัญหาพวกนี้มักจะเกิดจากการที่เราน้ำหนักเยอะ แน่นอนต้องเกิดจากปัญหาน้ำหนักเยอะแน่ๆ ดังนั้นผมขอเสนอวิธีแก้ปัญหานะผม คือการออกกำลังกายนะครับผม แต่การออกกำลังกายสมัยนี้มันค่อนข้างอาจจะใช้เวลา เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะรีบร้อนนะครับผม โดยผมจะขอนำเสนอวิธีการเดินนะครับผม โดยผมการเดินสามารถทำได้ที่ไหนก็ได้นะครับผม เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมคือ เดินจากบ้านไปมอ หรือเดินแล้วก็เดินกลับไปกลับมานะครับผม จะสามารถได้ระยะเหมือนกัน โดยนี่เป็น สถิติที่ผมวัดมาจากแอปนะครับผม ซึ่งแล้ว ถัดไปนะครับผมจะเป็น ผลลัพธ์ของผมนะครับ ที่ผมทำการทดลองนะครับผมซึ่ง โดยเห็นกันแล้วนะครับว่าหลังจากทำการทดลองนี้แล้ว ผมน้ำหนักลดไปได้จริง ถึงแม้ว่าผมจะเดินไม่บ่อย แล้วก็ผมทำให้ผมรู้สึกว่า ผมออกแรงได้ดีขึ้น ขอบคุณครับ